สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับมนัสนันท์ผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เมย์จะมีผ้าไหม สีธรรมชาติผ้าสามตะกอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ มาชมผืนที่หนึ่งกันนะคะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาติย้อมครั่งทับเปลือกมะยม แล้วก็ลงโคลนนะคะเป็นลาย โบราณเลยนะคะผืนนี้นะคะ เป็นลายโฮลค่ะเพื่อนๆเป็นสีธรรมชาติไหมบ้านผ้าสามตะกอ ผ้าสวยนะคะผ้ากว้าง1 เมตรยาว2 เมตรค่ะเพื่อนๆสนใจผืนนี้นะคะเมย์จัดราคาโปรเบาๆให้เพื่อนๆเลยนะคะจากราคาปกติที่เราขายอยู่ที่ราคา 2,500 นะคะ วันนี้เมย์จัดราคาให้เพื่อนๆได้ราคา 2,200 เลยจ้าอาบน้ำยาเก็บเรียนพร้อมส่งค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆ สีธรรมชาติย้อมจากครั่งนะคะ สีธรรมชาติย้อมครั่งแล้วก็ทับด้วยเปลือกมะยมลงโคลนนะคะ ท่านใดที่ได้รับไปนะคะสีเปลือกมะยมเขาบอกว่าคนจะนิยมชมชอบกันนะคะ เป็นผ้าสามตะกอทอยกลายลูกแก้วนะคะเพื่อนๆ ไหมบ้านผ้าสามตะกอค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะลายโฮลสำหรับผืนนี้นะคะผืนที่หนึ่งค่ะ มาชมต่อไปนะคะผืนที่สองกันจ้า มาชมผืนที่สองนะคะสำหรับผืนนี้นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สีธรรมชาตินะคะลายดอกพิกุลค่ะ ย้อมครั่งทับเปลือกมะยมแล้วก็ลงโคลนค่ะเพื่อนๆไหมบ้านผ้าสามตะกอนะคะ สีจะออก โทนตะกั่วนะคะเพื่อนๆตรงนี้สีโทนเหลืองคือเราย้อมเปลือกมะยมนะคะ เปลือกมะยมทับครั่งแล้วก็ลงโคลนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไหมบ้านผ้าสามตะกอ งานสวยมากๆเลยค่ะลายดอกพิกุลค่ะผืนนี้นะคะ ใช้ซูม50ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเมย์ให้ดูใกล้ๆกันนะคะลายดอกพิกุลค่ะ เป็นไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านนี้จะมีขี้ไหมตะปุ่มตะป่ำกันนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะผืนนี้เมย์ก็ให้ราคาอยู่ที่ 2,200 เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะผืนที่2จ้า มาชมสีธรรมชาติผ้าสามตะกออีกกันอีกนะคะ สีธรรมชาติผ้าสามตะกอย้อมครั่งทับ เปลือกมะยมแล้วก็ลงโคลนนะคะ ผืนนี้เป็นลายผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ เชิงเป็นเชิงต้นสนกันนะคะเพื่อนๆผ้าไหมเพิ่งตัดออกมาจากกี่สุดๆร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ผืนนี้เมย์ให้ราคาเพื่อนๆอยู่ที่ราคา 2,200 เหมือนกันนะคะอาบน้ำยารวมส่งค่ะเพื่อนๆไหมบ้าน ผ้ากว้าง1 เมตรยาว2 เมตรจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าใครที่ได้รับผ้าไหมจากที่ย้อมเปลือกมะยมนี้เขาบอกว่าจะมีเสน่ห์ของเขาในตัวนะคะ ได้รับไปแล้วคนจะนิยมชมชอบนะคะสำหรับ ผ้าไหมที่ย้อมจากเปลือกมะยมนะคะเพื่อนๆ ทั้งครั่งทับเปลือกมะยมแล้วก็ลงโคลนใต้ดอกบัวกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สนใจผืนนี้นะคะผืนที่3เมย์ให้ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ มาชมผืนที่3กันนะคะเพื่อนๆ ผืนที่3เป็นลายสายฝนนะคะ เป็นลายสายฝนอยู่ที่งาน ย้อมจากเปลือกมะยมลงโคลนจ้าเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับผืนนี้นะคะ ก็จะออกประมาณนี้นะคะ ผืนนี้เมย์ให้ราคาเพื่อนๆอยู่ที่ราคา 2,200 เหมือนกันนะคะไหมบ้านผ้าสามตะกอจ้ะ ไหมบ้านผ้าสามตะกอนะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่งจ้าเพื่อนๆ สนใจผืนนี้นะคะ ลายสายฝนกันเลยจ้า เดี๋ยวมี จะให้ชมแบบนี้เนาะ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ สีเปลือกมะยมลงโคลนค่ะ มาชมผืนต่อไปนะคะ จ้ามาชมผืนนี้นะคะงานน้ำไหลจ้า สีธรรมชาติน้ำไหลนะคะสีธรรมชาติน้ำไหลเปลือกมะยมทับครั่งลงโคลนกันจ้ะ มีทั้งกระหูดครั่งเปลือกมะยม ในผืนผ้าเดียวกันนะคะเก๋ด้วยผืนนี้ย้อม5สีนะคะ ในผืนผ้าผืนเดียวกันนะคะ มีกระหูดทับครั่งทับเขแล้วก็เปลือกมะยมลงโคลนกันนะคะ ผืนนี้ผ้ากว้าง1 เมตรยาว190 เซนนะคะผืนนี้นะคะ ผืนนี้เมย์จัดให้เลยราคาเบาๆนะคะงานน้ำไหลค่ะผืนที่4นะคะ ผืนที่4เมย์จัดราคาเบาๆให้คุณลูกค้าเลยจ้า จัดราคาให้คุณลูกค้าเลยนะคะลายน้ำไหลค่ะราคา 2,000 บาทนะคะ งานน้ำไหลค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำไหลนี่จะทอยากกว่าอันอื่นนะคะ เอากระสวยเข้าเอากระสวยออกนะคะเพื่อนๆกว่าจะได้โทนแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยจ้ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจผืนที่4นะคะเมย์จัดราคาให้ ราคา 2,000 ถ้วนนะคะ อาบน้ำยาเก็บริมพร้อมส่งจ้า สนใจผืนนี้นะคะแคปหน้าจอได้จ้า เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูใกล้ๆนะคะ จ้าจะประมาณนี้จ้า จ้ามาดูผืนต่อไปจ้า มาดูผืนที่5กันนะคะเพื่อนๆ ผืนที่5ย้อมจากเปลือก สมอแล้วก็ทับครั่งนะคะ สีก็จะออกประมาณนี้จ้าเพื่อนๆ จะออกประมาณนี้นะคะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะย้อมจากเปลือกมะหก เปลือกประโหดทับครั่งจ้า ประโหดทับครั่งนะคะสีจะออกประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ผืนนี้เมย์จัดราคาให้เพื่อนๆอยู่ที่ราคา 2,200 บาทนะคะเป็นงานสีธรรมชาติกันจ้ะ สีธรรมชาติกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ เพื่อนๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ แคปหน้าจอทักหาแม่ค้าได้จ้าราคา 2,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับผืนนี้ผืนที่6นะคะเพื่อนๆ สนใจผืนนี้นะคะผืนที่6กันจ้า มาต่อที่สีธรรมชาติกันอีกนะคะ ผืนนี้สีธรรมชาติ สีธรรมชาติย้อมจาก สมอลงโคลนนะคะเพื่อนๆสีจะซอฟต์ลงนะคะเพื่อนๆ สีจะซอฟต์ลง สีจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆไม่ขอคนที่รับได้นะคะ สีธรรมชาติ ย้อมประหูดลงโคลนผ้าสามตะกอค่ะผ้ากว้าง1 เมตรยาว2 เมตรจ้ะ ผืนนี้เมย์จัดราคาให้เพื่อนๆเบาๆเลยนะคะ จากราคา 2,500 บาท ไม่ขายนะคะผืนนี้ ขายให้ราคา 2,000 ถ้วนนะคะเพื่อนๆอาบน้ำยารวมส่งจ้ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะผืนนี้นะคะ เมย์จัดราคาเบาๆให้เพื่อนๆเลยค่ะสีประหูด ย้อมครั่งค่ะ ผ้าสามตะกอ ให้ราคาอยู่ที่ 2,000 ถ้วนนะคะ สนใจผืนนี้นะคะแคปหน้าจอหาแม่ค้าได้จ้ะ ผืนที่7นะคะเพื่อนๆ จ้าก็จะประมาณนี้นะคะ มาชมผืนที่8กันเลยจ้าสีน้ำธรรมชาติงานน้ำไหลกันนะคะเพื่อนๆ สีธรรมชาติน้ำไหลจ้า ย้อมสมอลงโคลน สีชมพูนี้จะเป็นย้อมครั่งนะคะเป็นไหมบ้านผ้าสามตะกอกันค่ะ งานน้ำไหลผืนนี้ผ้าสามตะกอนะคะสีธรรมชาติไหมบ้าน เมย์จัดราคาให้เพื่อนๆเบาๆเลยนะคะราคา 2,000 ถ้วนเท่านั้นเองนะคะ ราคา 2,000 บาทจ้ะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ ให้ราคา 2,000 ถ้วนเท่านั้นเองนะคะจากราคา 2,500 บาท ราคาหน้ากี่เลยนะคะตัดออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ สวยนะคะ ทักแชททักไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ Facebook แม่ค้ามนัสนันผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ช่อง YouTube ของแม่ค้าอยู่ช่องมนัสนันศุภนามค่ะ ชัดไหมเอ่ย สวยนะ 2,000 บาทจ้า ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้มนัสนันผ้าไหมสุรินทร์ของเราด้วยนะคะ หรือ YouTube มนัสนัน ศุภนามนะคะ หรือโทรเข้าเบอร์โทร 0981786501 0981786501 ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ